สวัสดีครับ สวัสดีครับ หมออัดนะครับ ทันตแพทย์อัดโพธิโมกนะครับ ผมเป็นหมอเฉพาะทางทางด้านทันตกรรมประดิษฐ์นะครับ หรือว่าพวกฟันปลอม หรือว่าฟันเทียมครอบฟันนะครับ ครับวีเนียร์เนี่ยก็เป็นงานรักษางานหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นงานเกี่ยวกับพื้นผิวจริงๆแล้วคำว่าวีเนียร์เนี่ยมันก็ใช้กันอย่างแพร่หลายนะ ไม่ใช่เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการทำฟันนะครับ ถ้าเกิดเป็นผู้ชายงานพวกวิศวกรรมงานพื้นผิวทั้งหลายก็เรียกว่างานวีเนียร์เหมือนกัน ถ้าเป็นผู้หญิงอยากจะให้เข้าใจง่ายๆ ให้คิดถึงการทำพวกเล็บปลอมนะครับ การปิดพื้นผิวเราเรียกว่าวีเนียร์นะครับ ทีนี้มันจะตอบโจทย์ปัญหาแบบไหนบ้าง เหมือนคล้ายๆเรื่องปัญหาเรื่องเล็บเลย สมมติว่าเราเล็บไม่สวย เป็นแบบคนเล็บสั้น อยากได้เล็บสวยๆ อยากได้สีสันตามที่ต้องการ เราก็จะทำวีเนียร์ที่เล็บ แต่เหมือนกันถ้าเป็นฟันคนเราถ้าเกิดไม่สวย สั้นเกินไปรูปร่างไม่ได้ หรือว่าสีสันไม่ได้นะครับ อย่างที่เราต้องการ เราก็สามารถทำวีเนียร์เพื่อปิดพื้นผิวทางด้านหน้าได้ เรียกว่าการทำวีเนียร์ครับ การทำวีเนียร์นะครับหลักๆจะต้องมาพบกันอย่างน้อยๆคือ 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 คือการมาปรึกษาก่อน ครั้งที่ 2 คือครั้งที่มาทำนะครับ และครั้งที่ 3 คือครั้งที่มายึดวีเนียร์ตัวจริงลงไปนั่นเองแต่ละครั้งที่มาควรจะห่างกันประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ แล้วก็ระยะเวลาที่ใช้ในการทำในแต่ละครั้งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับต่อครั้ง ถามว่าเจ็บไหมตอนที่ทำจริงๆแล้วคือต้องตอบว่าไม่เจ็บเลย เป็นเพราะว่าระหว่างที่ทำมันมียาชาให้นะครับ ถามว่าวีเนียร์ทำเสร็จแล้วมีข้อควรระวังอะไรบ้างครับ ก็คือคล้ายๆกลับไปเรื่องเล็บปลอมเหมือนเดิมเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่าเราไปทำเล็บปลอมมาสักอันหนึ่งเขาก็จะบอกว่าอย่าเอาเล็บไปแคะไปแกะไปอะไรหนักๆ การทำวีเนียร์ก็เหมือนกันมันคือการทาเคลือบปิดผิวลงไปนะครับ สารที่ใช้ยึดติดเนี่ยก็เป็นกาวชนิดหนึ่งฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปกัดหรือแทะอะไรที่แข็งมากๆ มันก็มีโอกาสที่ตัววีเนียร์จะเสียหาย บินกระเทาะหรือแม้แต่หลุดออกได้นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องระมัดระวัง ไม่ให้แบบกัดของแข็งจนเกินไป หรือว่าไปใช้งานผิดวิธีอย่างเช่น ไปกัดปู ไปแทะซองขนมฉีกอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ควร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของทั่วๆไปกัดฝรั่งแอปเปิลผลไม้อะไรอย่างเงี้ยใช้งานได้ตามปกตินะครับ เรื่องความคงทนทนแค่ไหน วีเนียร์เองก็เป็นของเทียมชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่บนโลกใบนี้ มันจะมีอายุการใช้งานจำกัด ในที่สุดวันหนึ่งจะต้องเสื่อมสภาพ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไป แต่ว่าอายุการใช้งานของวีเนียร์เนี่ยจริงๆแล้วนานได้มากกว่า 10 ปีนะครับ พวกการศึกษาทั่วๆไปเนี่ยจะอยู่ที่ 10 ปีและยังคงเหลืออยู่ 80-90% หมายถึงว่า 80-90% เนี่ยที่ 10 ปียังคงใช้งานได้ต่อไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอายุการใช้งานของวีเนียร์เนี่ยยาวนานมากๆ สำหรับราคาของตัววีเนียร์นะครับก็จะขึ้นอยู่กับวัสดุของการทำวีเนียร์เป็นหลัก ซึ่งวัสดุในการทำวีเนียร์เนี่ยหลักๆ แล้วก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 ก็คือวัสดุที่เป็นกลุ่มวัสดุอุดฟัน เรียกว่าเรซินคอมโพสิตนะครับวัสดุในกลุ่มนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติค่อนไปทางพลาสติกนั่นเองนะครับความคงทนก็จะต่ำกว่า ความทนทานก็จะต่ำกว่าเช่นกันนะครับวัสดุอีกกลุ่มหนึ่งที่เรามักจะทำกันบ่อยกว่า หรือใช้งานกันอย่างแพร่หลายมากกว่า ก็คือในกลุ่มที่เป็นเซรามิกนั่นเองนะครับกลุ่มเซรามิกเนี่ยก็จะมีความเงา มีความคงทน แล้วก็แข็งแรงมากกว่าเจ้าตัวคอมโพสิตในขณะเดียวกันก็จะราคาสูงกว่าด้วยครับ จริงๆแล้วเนี่ยวีเนียร์มันตอบโจทย์สำหรับทุกคนทุกเพศแล้วก็ทุกวัย วัยเด็กอาจจะไม่เหมาะนะครับ <laughs> ทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่สนใจแต่ว่ายังลังเลอยู่จริงๆแล้วสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้นะครับ คนที่มีปัญหาเรื่องรอยยิ้มไม่มั่นใจในฟันของตัวเอง หรือว่ารอยยิ้มของตัวเองก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้ เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ครับ แล้วก็ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมตรงส่วนไหนก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ